สวัสดีครับ พบกับผมปอน hererm Gaming อีกครั้งครับ ตอนนี้ทุกท่านคงจะได้รับชมรีวิว trailer ของ Battlefield 2042 Hazard Zone กันไปแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้รับชมแล้วก็สามารถรับชมได้ที่channel ของ Battlefield เลยครับ จากที่รู้กันว่า BF ภาคนี้จะประกอบด้วยหมวดหมู่การเล่น สาม หมวดหมู่หลักนะครับ ก็คือ All Out War Portal และ Hazard Zone ครับ Hazard Zone ที่ทาง DICE ได้ย้ำในทุกครั้งที่เข้าร่วมงานว่าไม่ใช่ Battle Royale ครับ โดย setting ของ Hazard Zone จะมีอยู่ว่า ในปี สองพันสี่สิบ เกิดไฟฟ้าดับทั่วโลกครับ โดยเหตุการณ์นี้ทำให้จำนวนดาวเทียมลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งทำให้แรงกดดันระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียเพิ่มสูงขึ้น โดยเพราะเหตุการณ์นี้ทำให้ดาวเทียมชั่วคราวเพดานต่ำ ผมไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะครับ กลายมาเป็นวิธีการรวบรวมข้อมูลของทั้งสองฝั่ง โดยดาวเทียมเหล่านี้ได้เก็บภาพถ่ายทางอากาศ แผนที่ความร้อน ไอ ดี Scanning และข้อมูลมีค่าอื่นๆอีกมากมายครับ ดาวเทียมชั่วคราวเหล่านี้ถูกปล่อยขึ้น และนำลงมาในพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐและรัสเซียทำให้กองกำลังในบริเวณนั้น สามารถเข้าไปเก็บข้อมูลที่อยู่ใน Data Drive ได้สำหรับเหล่า NOPAT ข้อมูลเหล่านี้มีความสำคัญต่อความปลอดภัยของพวกเขา โดยในฐานะทหารของ NOPAT คุณและ squad ของคุณได้รุดไปที่จุดเกิดเหตุ เพื่อรวบรวม Data Drive จากดาวเทียมที่ตกลงมาสู่พื้นโลก โดยใน Hazard Zone จะเป็นการเล่นแบบ สี่ คนต่อ squad เข้าไปรวบรวม Data Drive ที่กระจายอยู่ทั่วสมรภูมิ โดยคุณจะต้องต่อสู้กับ squad อื่น ๆ ที่มีเป้าหมายเดียวกัน และคุณจะต้องเก็บ Data Drive และหลบหนีให้ทันก่อนที่พายุลูกใหญ่จะทำให้พื้นที่เป็นเขตห้ามบิน จำนวนผู้เล่นสำหรับ Xbox One และ PlayStation โฟร์ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ คนครับ จำนวนผู้เล่นสำหรับ Xbox Series X S PlayStation ไฟว์ และ พี ซี จะอยู่ที่ สามสิบสอง คน โดยในแต่ละ Squad จะไม่สามารถเลือก Specialist ซ้ำกันได้ ในแต่ละแมตช์สนามรบอาจถูกพายุทอร์นาโดเข้ามาซัดได้ครับ ในโหมดนี้หากคุณถูกยิงล้ม คุณสามารถคลานไปหลบในที่ปลอดภัยได้ แต่ถ้าหากคุณถูกฆ่า คุณจะเข้าสู่หน้าจอโหมด Spectator ซึ่งเพื่อนร่วม squad ของคุณ สามารถทำให้คุณกลับเข้ามา fight กันต่อได้ โดยการใช้ Reinforcement Uplink ที่กระจายอยู่ทั่วแผนที่ หรืออาจจะติดตัวมาในฐานะ Tactical Upgrade ก็ได้ Hazard Zone จะประกอบไปด้วยแผนที่หลัก เจ็ด แผนที่ของ BF 2042 ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะมีเพิ่มมาในอนาคตได้ครับ โอเค แล้วทำไมผู้เล่นอย่างพวกเราจะต้องสนใจเรื่องการรอดหรือไม่รอดเนี่ยจาก Hazard Zone ด้วย คืองี้นะครับ เมื่อคุณรอดจาก Hazard Zone มาได้พร้อม Data Drive คุณจะได้รับค่าเงินที่เรียกว่า Dark Market Credit ซึ่งจะเป็นค่าเงินที่ใช้ได้เฉพาะใน Hazard Zone และสามารถถูกใช้ได้ก่อนที่แมตช์จะเริ่มเพื่อทำการซื้อ Tactical Upgrade หรือใช้กับ Loadout เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับตัวผู้เล่นครับ โดย Tactical Upgrade ที่ซื้อมาจะทำงานแบบ Passive ซึ่งจะมีความสามารถและราคาที่ต่างกันออกไปครับ ส่วน Loadout คือคุณสามารถซื้ออาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนำเข้าสนาม Hazard Zone โดยทุกๆ ครั้งเมื่อ Specialist ที่คุณเลือกทำภารกิจได้สำเร็จ คุณจะได้รับ Extraction Streak บวกหนึ่งและค่าเหล่านี้จะถูกใช้ในการลดราคาของต่างๆ ได้ แต่ค่าเหล่านี้จะถูกลดเหลือศูนย์หากคุณทำภารกิจล้มเหลวครับ โดยนี่จะเป็น list ของ Tactical Upgrade ที่มีในตอนนี้นะครับ เชิญเลยเชิญเลย ในแต่ละแมตช์จะประกอบด้วย ห้า เฟสด้วยกันครับ หนึ่ง Strategize and Equip เป็นเฟสเริ่มต้นครับ จะทำการให้ข้อมูลจุดเข้าปฏิบัติการและข้อมูลที่จำเป็น โดยในเฟสนี้คุณสามารถใช้ Dark Market Credit ได้ สอง Insert ผู้เล่นจะเดินทางจากเรือ Exodus เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการ สาม Retrieve ในเฟสนี้คุณจะต้องหา Data Drive ให้เจอ โดยจะมีสแกนเนอร์บอกตำแหน่ง Data Drive โดยสแกนเนอร์จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถพกพามาด้วยได้ โดยในกลางเกมดาวเทียมจะตกลงมาเพิ่มครับ โดยข้อมูลใน Data Drive ของดาวเทียมเหล่านี้จะมีค่ามากกว่าที่ตกไปก่อนหน้าเสมอครับ สี่ First Extraction จะมีการสุ่มสถานที่รับตัวครับ โดยหากคุณมี Data Drive คุณสามารถที่จะเผ่นไปรอ ซี วี สามสิบแปด Condor ที่หน้าตาคล้ายๆ Osprey นั่นแหละ เพื่อทำการหลบหนีได้ ห้า Last Extraction หากคุณเลือกที่จะรอการรับตัวครั้งสุดท้ายนี้ squad ที่เหลือจะต้องซัดกันเองเพื่อที่จะได้หลบหนีผ่านจุดสุดท้ายครับ และถ้าหากคุณหนีไม่ทันแล้วก็ คุณจะเสียทุกอย่างที่คุณรวบรวมมา เอาละครับ มาถึงความคิดเห็นส่วนตัวของผมกันบ้างนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ ผมยังไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับ Hazard Zone มากนัก แต่ผมเทใจไปให้กับ Battlefield Portal มากกว่า ซึ่งก็ต้องรอดูกันไปครับว่ามันจะ work หรือไม่ work กันแน่ มันจะดำเนินรอยตาม Firestorm ของ Battlefield ห้า หรือเปล่า มันจะล้างไหม ก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง จะเปิดให้เล่นสำหรับผู้เล่นที่สั่งซื้อ Gold และ Ultimate Edition รวมถึง EA Play และ EA Play Pro ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ และเปิดให้เล่นพร้อมกันทั่วโลกวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ และถ้าหากคุณสนใจในคอนเทนต์ของ channel นี้นะครับ ก็สามารถกด Subscribe ได้ครับ ซึ่งจะเป็นคอนเทนต์เกมเน้นมันและเน้นตลกนะครับ ก็หวังว่าจะเจอกันในช่องคอมเมนต์ คิดเห็นยังไงสามารถบอกกันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ